ถ้าพืชของเราเนี่ยได้รับไนโตรเจนมากเกินไปนะครับ มากกว่าปุ๋ยสูตรอื่น มันก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยใบเขียว ใบงามนะครับ คือไนโตรเจนหรือว่ายูเรียเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยทำให้ใบทำให้ยอดเนี่ยคือทำให้พืชแตกยอดนะครับ และใบเขียวใบงาม พอพืชได้รับไนโตรเจน ได้รับยูเรียเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงอยู่ตรงที่ยอดนะครับ พืชมันก็จะแตกยอดไปเรื่อยๆ ออกใบอ่อนแตกใบอ่อนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ยูเรียเนี่ยหรือว่าไนโตรเจนเนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงใบไปเสียส่วนมากนะครับ นอกเหนือจากการที่จะเลี้ยงต้น เลี้ยงกิ่ง เลี้ยงส่วนอื่น เขาจะไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอด มันก็จะทำให้ใบมันเยอะใบมันสวยผิดปกตินะครับ พอใบมันผิดปกติ หรือที่เราเรียกว่าบ้าใบเนี่ย มันก็ทำให้ถั่วฝักยาวของเรา หรือพืชอื่นๆเนี่ย มันไม่ยอมติดดอกนะครับ นั่นหมายความว่าถั่วฝักยาวของเรา หรือพืชของเราเนี่ย พืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ ได้รับไนโตรเจนมากกว่าปุ๋ยสูตรอื่นนะครับ วิธีการแก้แก้ในเบื้องต้นนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยงดปุ๋ยนะครับ งดปุ๋ยทุกชนิดก่อน โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจน หรือว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ย หรือสูตรอื่นก็งดไปก่อนนะครับ ให้พี่น้องงดไปก่อน ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป แล้วเราค่อยมาเติมปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสูตรที่มีตัวกลางกับตัวท้ายสูง ยกตัวอย่างเช่น แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือจะเป็นสูตรอื่นที่มีตัวกลางกับตัวท้ายสูงนะครับ เพราะว่าตัวกลางกับตัวท้ายเนี่ย ตัวกลางคือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยจะมาช่วยสะสมอาหาร ช่วยตั้งแต่กระบวนรากนะครับ เร่งราก เร่งต้น เร่งดอกนะครับ ช่วยทำให้พืชของเราเนี่ยติดตาดอก อันนี้คือฟอสฟอรัสนะครับ โพแทสเซียมก็มาช่วยเร่งให้พืชของเราเนี่ยติดผลนะครับ ติดฝักทำให้รสชาติของฝักของผลไม้ได้รสได้ชาตินะครับอ่าถ้าเป็นพืชผลไม้แบบรสชาติหวานก็จะได้รสของความหวานนะครับถ้าเป็นถั่วฝักยาว เป็นมะเขือก็จะได้ความหวานความกรอบอ่าอย่างถั่วฝักยาวนะครับ อย่างนี้แล้วก็ทำให้สีเนี่ยสวยนะครับ ถามว่าแค่นี้เหรอ ไม่แค่นี้ครับ ให้พี่น้องเนี่ยพยายามตัดใบนะครับ ตัดใบออกให้ใบมันเหลือบางๆ